ทำไมลุงยาถึงได้บอกว่าเขาเกสรม่วงอ่ะเทียบกันเลยนะครับสองดอก อ่ะนี่นะครับ เทียบกันเลยนะครับ นะครับ นะอันนี้จะออกสีม่วงเลยนะครับ สีม่วงสีม่วงชมพูออกสีม่วงชมพูเลยนะครับ ก็คือสีม่วงนั่นเองนะครับ ฮะสีแดงสีแดงนะครับ ดูสีแดงนะครับ ความแตกต่างนะครับ ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ลุงยามา ให้ชมอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียไส้เกสรแฟนซีนะครับ ก็คือไส้เกสรเขามีสองสีก็คือสีเหลืองกับสีแดงนะครับ บางดอกก็จะเหลืองทั้งดอก บางดอกไส้เกสรก็จะเหลืองทั้งดอกเลย บางดอกไส้เกสรก็จะแดงทั้งดอกเลยนะครับ และบางดอกไส้เกสรก็จะเป็น half แบ่งครึ่ง บางดอกไส้เกสรก็จะ เล็กน้อยตามแต่สภาพอากาศและก็ดอกเขาที่จะ <laughs> รังสรรค์ขึ้นมานะครับ ดอกนี้ก็เป็นดอกที่ 12 นะครับ ดอกที่ 12 ไส้เกสรเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับนะครับ ไส้เกสรจะเป็นสีเหลือง ส่วนดอกที่ 11 นั้นไส้เกสรก็จะเป็นสีแดง 9 ส่วน สีเหลือง 1 ส่วนนะครับ สีเหลืองจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ดอกเข้าบานวันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับดอกที่ 11 บานวันที่ 3 แล้วก็ ดอกที่ 12 นี่บานวันแรกนะครับ ลุงยาก็จะ <laughs> รอดอกที่ 13 รอดอกที่ 13 บานออกมาเพื่อจะดูฟอร์มหลาย ๆ ดอกนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะดูการเปลี่ยนสีชมพูของเขาด้วยนะครับ วันที่ 3 เขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูในช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวบ่ายก็จะเป็นชมพูเข้มเลยนะครับสำหรับวันที่ 3 นะครับ กลีบเขาสวยมากอ่ะครับ เดี๋ยวลุงยารอดอกนี้บานก่อนนะครับลุงยาก็จะถ่ายฟอร์มหลายๆดอกเขา นะครับแล้วจึงจะตัดดอกเขาทิ้งนะครับเพราะลุงยาจะต้องเลี้ยง เมล็ดเขานะครับเมล็ดเขา นะครับนี่นะครับเมล็ดเขา นะครับ ฝักนี้ใหญ่ฝักนี้สิ้นเดือนนะครับถึงจะเก็บได้ ก็มีฝักที่ใกล้จะเก็บได้วันที่23ก็จะเป็นฝักนี้นะครับฝักนี้นะครับวันที่23จะเก็บได้22 23ส่วนฝักนี้ประมาณวันที่25ถึง26นะครับถึงจะเก็บได้เนาะ ครับ ลุงยาก็จะมางีบละอองเกสร ดอกนี้เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่า ลุงยาจะเอาไว้ผสมกับต้นนู้นนะครับต้นนู้นเดี๋ยวลุงยาเก็บก่อนนะครับเก็บอันนี้ก่อนนะครับ ก็ เก็บละอองเกสรเขานะครับ ก็จะเน้นเก็บที่สีเหลือง สีเหลืองสีแดงปนกันนะครับ ก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ สีเหลืองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลุงยาก็จึงจะเน้นให้สองเกสรเขา แบ่งกันคนละครึ่งนะครับสำหรับเกสร ช่วงรอบๆนอกนี้เกสรจะตายหมดแล้วนะครับเพราะว่าวันที่3แล้วนะครับเกสรที่จะใช้ได้ก็อยู่ประมาณรอบในนี่นะครับรอบใน นะครับส่วนรอบนอกนี้เกสรจะตายแล้วนะครับลุงยาจึงต้องเก็บรอบในนะครับเก็บรอบใน ก็จะเห็น ละอองเกสรฝุ่นสีเหลืองๆนะครับเกาะอยู่รอบในนะครับ รอบนอกก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวลุงยาจะเอาไปแช่ใน ช่องแช่ผักในตู้เย็นช่องแช่ผักนะครับเพื่อ ถนอมเกสรเอาไว้นะครับ สำหรับเกสรที่ลุงยาเก็บลุงยาจะไปผสมต้นนั้นนะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับ นะครับ ต้นนี้ดอกบานวันที่3นะครับเกสรสวยมาก <laughs> ท่านผู้ชมดูนะครับเกสรเขาเป็นสีม่วงเลยนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็ ที่ลุงยาที่ตั้งราคาไว้สูงๆเพราะว่าต้นนี้ ถือว่าฟอร์มเขาสวยมากเลยนะครับแล้วก็กลีบเขา9กลีบ <laughs> ได้กลีบต้นแม่มากลีบซ้อนมาเลยนะครับแต่ตอนนี้ต้น ดอกนี้ต้นยังไม่สมบูรณ์นะครับ ดอกนี้อยู่ประมาณ7-8 กลีบนะครับ ต้นยังไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ แล้วก็เกสรเขาก็จะ ยังบิดบิดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ เกสรเอาเกสรต้น แฟนซีต้นนู้นนะครับ มาผสมดอกนี้ในวันอีก2 วันข้างหน้านะครับ ลุงยาจึงต้องถนอมเกสรเอาไว้นะครับ ก็ ดอกนี้และดอกนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ดอกนี้นะครับ ดอกนี้น่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ดอกนี้ลุงยาคาดว่าจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ลุงยาจะผสมเกสรไว้เลยนะครับ <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นเกสรสีแดงนะครับ ดูทรงเกสรสีแดงนะครับ ก็ ลุงยาจะตัด อันนี้เลยดีกว่านะครับ มาเทียบกับเกสรแดงนะครับว่า ทำไมลุงยาถึงได้บอกว่าเขาเกสรม่วงเทียบกันเลยนะครับสองดอก นี่นะครับ เทียบกันเลยนะครับ นะอันนี้จะออกสีม่วงเลยนะครับ สีม่วงชมพูออกสีม่วงชมพูเลยนะครับ ก็คือสีม่วงนั่นเองนะครับ ฮะสีแดงสีแดงนะครับ ดูสีแดงนะครับ ความแตกต่างนะครับ ลุงยา ไม่มีสีแดงเทียบ เลยนะครับ ก็ มาเทียบกับไส้เกสรสีชมพูนะครับ ต้นนี้มาเทียบกับไส้เกสรสีต้นนี้ไส้เกสรสีชมพูนะครับ แล้วก็ดอกสีชมพูครับ เทียบกันนะครับ ระหว่าง ซ้ายมือท่านผู้ชมคือไส้เกสร สีชมพูกับขวามือท่านผู้ชมคือไส้เกสรสีม่วงนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ <laughs> อีกต้นหนึ่งไส้เกสรแดงต้นนี้ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ มาเทียบต้นนี้อีกต้นต้นนี้ไส้เกสรแดงสีม่วงนะครับ เทียบกันนะครับ เห็นจะได้เห็นชัดๆนะครับ เทียบเลยนะครับ ฝามือท่านผู้ชมคือไส้เกสรสีแดงดอกสีม่วง ซ้ายมือท่านผู้ชมคือไส้เกสรสีม่วง แล้วก็ดอกสีขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ ก็ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูต้นนู้นอีกรอบนึงนะครับ มาจุดที่นี้นะครับ ก็ ครับ ก็ สำหรับพิเศษต้นนี้ <laughs> ก็ยังเหมือนเดิมนะครับลุงยานี่ครับ นะครับไส้เกสรสีม่วง มาเทียบกับไส้เกสรแฟนซีนะครับ <laughs> ก็ ท่านผู้ชมที่จองต้นนี้ไปก็มี2ท่านแล้วนะครับ แล้วก็มีท่านตอนนี้3ท่านแล้วนะครับ ก็ถือว่า ได้ลูกไม้เกสร ที่7กลีบ แล้วก็เกสรสีม่วง ก็คือต้นนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ <laughs> ลุงยาจึงตั้งราคาไว้สูงที่ต้นละ 1,900 นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ต้นที่แยกไปนะครับ ส่วนต้นแม่เป็นฟอร์มแม่ลุงยาก็ยังไม่ขายนะครับ ฟอร์มแม่ลุงยาก็จะเก็บไว้ผสมเกสร ส่วนลูกที่แยกไปได้1ต้นแล้วนะครับ แล้วก็มีท่านผู้ชม จองไว้แล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ทรงเขาได้ต้นแม่กลีบซ้อนมาเลยนะครับสำหรับทรงเขานะครับ ทรงเขาได้ต้นแม่กลีบซ้อนแล้วก็ บานวันที่3จะสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าเกสรเขาจะแตกออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาบานวันที่3เกสรเขาจะ หงายออกหมดเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ กลีบเขาก็จะหงายสวยมากสวยมากนะครับดอก ที่เป็นต้นสุดท้ายที่ลุงยาอยู่ที่อยู่ในกระถางเล็กนะครับ ลุงต้นนั้นลุงยา <laughs> ด้วยความดีใจลุงยาตัดดอกตัดล้างรากเลยก็ลืมถ่ายฟอร์มดอกเขานะครับ ตอนที่ว่า ดอกเขา9กลีบนะครับ เพราะตอนนั้นสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ก็เป็นการโชคดีเลยนะครับสำหรับต้นนี้ที่ลุงยาล้างรากมาแล้วลุงยาก็เจอหัวกำลังแตก <laughs> กำลังแตกยอดอ่อนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ มาอัปเดตบัวดอกที่ 12 ไส้เกสรแฟนซีนะครับ ดอกเขาเป็นสีเหลือง นะครับ ลุ้นทุกดอกเลยนะครับสำหรับต้นนี้ <laughs> ต้นแรกและต้นเดียวเท่านั้นนะครับ ที่มีในตอนนี้ที่ลุงยามีในตอนนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ ครับดอก ลูกไม้แฟนซีดอกที่ 12 นะครับ นี่นะครับ ส่วนดอกนี้เป็นสร้อยเกสรสีม่วงนะครับ ชัดเจนนะครับ สีม่วงชัดเจนเลยครับนะครับ ลุงยาก็จะไปถวายบูชาพระนะครับสำหรับดอกนี้เนาะ นะครับ